สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกบอีกแล้ว ดูต้นคริสต์มาสกบมีของขวัญอยู่1ชิ้น2ชิ้น แต่ไม่มีของกบเลยทุกคนยังไม่มีของกบกบยังไม่ได้ วันนี้อากาศก็ครึ้มนะคะ ทุกคนก็จะเป็นอีกหนึ่งวันที่กบจะออกไปหาของขวัญให้ตัวเองนะทุกคน คือจริงๆแล้วอ่ะ อย่างที่บอกว่ากบก็ไม่อยากได้อะไรนะ แต่ก็จะต้องหาสักชิ้นหนึ่งเพื่อที่จะแบบ เป็น เขาเรียกอะไรเป็นพิธีเหรอคะ <laughs> เพราะว่า มันจะต้องมีของขวัญนะสักชิ้นนะคะ ทุกคนเป็นธรรมเนียมไหมหรือว่าอะไรไม่ใช่ธรรมเนียม เป็นประเพณีไหมของขวัญนะคะ ทุกคนแต่มาดูอากาศวันนี้ <laughs> อากาศจะออกไปช้อปปิ้ง ฝนตกค่ะทุกคน จริงๆอากาศแบบนี้มันน่านอนเนาะดูฝนตก ทุกคนคนด้านหน้าสวัสดีครับก่อน ดีครับมือข้างเดียว ทุกคนฝนตกค่ะ
ปิดไฟไหมปิดไฟไหม
<laughs> บรรยากาศฝนตกปิด ไม่ต้องปิดก็ได้ไม่เป็นไรมั้ง บรรยากาศฝนตก แต่กบอาบน้ำแล้วก็เลย อาบน้ำแต่งตัวเรียบร้อย ก็เลยไปก็ไป คนใกล้ถึงแล้วค่ะ แต่โซนนี้ฝนแค่ปรอยๆนะ ทุกคนไม่ได้ตก เหมือนที่บ้านของเรานะทุกคนใกล้ถึงแล้วเห็นไหมนี่ ซ้ายมือก็ถึงแล้วค่ะ แป๊บเดียว จากบ้านเรามาเอ้าท์เลทก็ไม่ไกลนะทุกคน ขับรถแป๊บเดียวก็ถึง ก็อยู่ซ้ายมือนี่เองนะคะ ทุกคนเอ้าท์เลทคนไปกันเลยดีกว่าค่ะ ชู ทุกคนก็หิ้วของกันนะคะ ทุกคน เพราะว่าช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงใกล้คริสต์มาสแล้วก็ปีใหม่ ไมเคิลคอมาอยู่ข้างในแล้วเหรอ
โอ้กินได้โอ้ฟรี sample
อารีแดสทุกคน เข้ามาอารีแดสทุกคน เสื้อสวยมากตัวนี้ เดี๋ยวให้ดู ไหนอะเมื่อกี้ นี่ ทุกคน9เหรียญ ลายนี้ แต่ของกบมี แต่ว่าของกบเป็น original ไม่ใช่มีแบบนี้ อันนี้มันเป็นแบบ คล้ายๆเป็นแฟชั่น เป็นแบบ time เวลา แต่ของกบมีแบบ original ดูนี่น่ารักมากเลย24เหรียญที่รัก24เหรียญเสื้อของผู้ชาย อุ่นเหมือนกันนะ
น้ำมาหาของผู้หญิงจ้ะ
สามีบอกว่ามาหาของผู้หญิงจ้ะไม่ใช่หาของผู้ชายจ้ะ คนดูตุ๊กตุ๊กตัวนี้ดิ น่ารักมากเลย เนาะ ทุกคนดู น่ารักมากเลยดูดิ เป็นไอศครีมนะ มีแบบนี้ไปขายลูกชิ้นเนาะ ฮะ ไปขายลูกชิ้นที่บ้านเรา เอาไว้อยากได้เลย น่ารักเชียวทุกคนตอนนี้กบอยู่ร้านโปโล เท่าไหร่15 เหรียญเหรอ มันมีขนอยู่ตรงนี้ด้วย
เก้ามั้งยาวนะ
ข้างบน19ข้างล่างเป็น15ข้างบน19 เหรียญทุกคน ทุกคนใหญ่ไหม ใส่ oversize ไปใส่ oversize ก็โอเคนะ มันก็ไม่ใหญ่นะทุกคนดูมา
เอากันนะเดี๋ยวว่ากลับมาถ้ามีนะ
เออ มีตัวเดียวนี่แหละ อ๋อมีอยู่ตัวเดียวด้วย ทุกคนมันก็ไม่ใหญ่นะ
เนี่ยแคบ
โอเค กบว่า
ไหนไปเพิ่มโมซิ่งก็ได้ถ้ามีก็มาเปลี่ยนก็ได้ถ้ามี
กบเอา ไม่หรอก เอาตัวนี้แหละ20 เหรียญเอง
ครับ มันใส่ได้สบายสบาย
อ่ะฮะ ค่ะทุกคนเท่าไหร่21 เหรียญหนูได้ยิน โอเค ได้ของขวัญคริสต์มาสปีใหม่ละ พอละ ไปเดินดูร้านอื่นดูสิ ขอบคุณนะคะ คุณอำนาจ ซื้อเป็นเขาเรียกว่าอะไรซื้อเป็นแบบว่าให้มีของขวัญน่ะ แค่นั้นแหละ <laughs> ไป รองเท้า ราคาเท่าไหร่หนูอยากรู้ ดูให้หน่อย ลด25%นะทุกคนแล้วเอามาแปะแบบนี้นี่แปะเป็นตุ๊กตาเนี่ยเห็นไหม
แปะ
เออ แต่เราต้องซื้อนะ เราต้องซื้อตัวตุ๊กตาแบบนี้เนี่ย มาแปะ เฮ้ยน่ารักมากเลยดูดิ น่ารักมาก คู่ละ64 เหรียญแต่เราต้องไปซื้อตัวนี้ มาแปะอีก แล้วอยากได้ตัวอะไร ได้ ดึงออกได้ มันจะมีที่ดึงนี่ไง มันมีจุ๊บเห็นไหม อย่าไปดึงของเขานะ เดี๋ยวเรานี่ทุกคนมาดูนี่ คือแบบว่านี่เอามันจะเป็นแบบนี้รองเท้าแบบนี้แล้วเราก็จะซื้อสติกเกอร์ หรือว่าตัวจุ๊บมาจุ๊บเอง นี่ไง
ทำได้
เป็นรถเป็นส้นก็มีนะน่ารักมากเขากำลังฮิตไงเราเป็นจุ๊บแบบนี้เราก็ซื้อมาจุ๊บ แพงนะ
เอาไหม
ไม่ หน้าหนาวอ่ะ
เต็มเลยแล้วรองเท้าลูกเต็มเลย
เออนี่เห็นไหม มันจะเป็นรุ่นหลายรุ่นมากเลยทุกคนดูนี่ โอ้สวยมากแล้วก็จะไปซื้อสติกเกอร์มาใส่ไง
ใช่
ไม่
ใช้ได้บ่อย
ซื้อไปคู่กับพวกลูกๆเหรอ ไอ้เมื่อกี้ตัวไหนมาดูแมคโดนัลล์เหรอที่รัก นี่ที่รักอะไรตัวอะไรเนี่ยน่ารักมากเลย
ตัวแมคโดนัลด์ไม่รู้อยู่ ไม่ได้
นี่แมคโดนัลล์อยู่นี่ น่ารักเนาะ รองเท้าเธอ น่ารักไหมมีตาด้วยนะ เขามีตาด้วยนะนี่เห็นไหมที่รักมีตาด้วย เออก็คือแบบว่าสวมได้แล้วก็รัดส้นได้ไง เห็นนิกกี้เห็นลูกสาว แล้วก็แฟนนิกกี้ใส่ลูกเขย ยังไงก็ไอเพื่อนหนูอะ ไออะไรแมงจีรามันก็พาลูกมันมาซื้อแบบนี้แหละที่รักนี่ไงมาดูนี่ นี่ไงทุกคนแล้วเราก็มาซื้อตัวแบบนี้ไปแปะ มีรูปเสื้อมีรูปหมาน่ารัก นี่ไง
ใส่ได้ไงอ๋อมันคลิป
มันจะมีจุ๊บตัวจุ๊บลงไปเห็นไหมที่รักมันจะมีตัวล็อกเห็นไหมเนี่ย
เอารองเท้า
นี่ไง มันจะรองเท้ามันจะมีรูเห็นไหมแล้วเราก็จุ๊บลงไป
อ๋อ
น่ารักมากนี่ตัวนี้น่ารักอุ้ยนิกกี้ไอ้นิกกี้มันชอบตัวนี้เปล่าเคยเห็นนิกกี้ไม่ชอบตัวนี้ เห็นไหมเนี่ยแล้วเขาซื้อตัวเท่าไหร่ล่ะเธอว่า ไม่บอกอ่ะไม่บอกราคา นี่ไง14 เหรียญ get two 12ฟรีอะไร
เอา 14 เหรียญ get 12 free
12น่ารักเนาะดูดิ นี่มีอันนี้ด้วย เราเอาไปแปะไงที่รักเราเอาไปแปะไปจุ๊บ
เราบอกให้เสีย
ไปแปะไปจุ๊บรองเท้า
Apple get one free 5 9
Okay, but I'm being like serious.
เสีย ก็ได้ get one free.
One the facts and then not have one the facts at all.
เห็นไหมน่ารักมากเลยเห็นไหมนี่พิกาจู เอาซื้อแล้วก็มาแปะไงแปะแบบนี้เห็นไหม มันน่ารักนะที่รักเห็นไหม เธอรู้ไหมตัวหนึ่งเวลาเขาไปแต่งกันอะ คู่หนึ่งหลายพันบาทเลย อันตัวอะไรอ๋ออันนี้ตัวหนังสือ ตัวหนังสือไง ตัวแบบ ตัว A B C แล้วก็ตัว number โอ้มีรูปนี้ด้วยน่ารัก นี่รูปดอกไม้ มีรูปนี้กระบองเพชร โอ้ น่ารักอ่ะที่รัก มีรูปนี้สับปะรด ไอ้ไง มีตัวมีเยอะแยะเห็นไหมที่รักเขาเวลาเขาเห็นไหมเขาก็แตะก็จะสวยงามแบบนี้ บางครั้งบางคนเขาก็แบบเวอร์ๆหน่อยอลังการหน่อยไง ใจไหม นี่ก็มีให้ถ่ายรูปกับซานต้าเหมือนกันนะทุกคนนี่คุณซานต้าก็นั่งรอ ถ่ายรูปกับซานต้าได้นะจ๊ะนี่ก็จะเป็น toy ร้าน toy นะทุกคนพวกตุ๊กตุ่นตุ๊กตา บาบาบากระติกนมกระติกน้ำคนเราสามารถเขียนชื่อนะ แล้วก็ไปห้อยในต้นคริสต์มาสนะทุกคน น่ารักไหม สามารถใส่ชื่อบนเนี้ยเขาจะเขียนชื่อตรงบนหมวกเนี่ยทุกคนเรามีสมมติว่าเรามีครอบครัวกี่คนแล้วก็หาตุ๊กตุ่นทั้งหมดเท่าที่จำนวนของเราแล้วก็ให้เขาเขียนชื่อให้สมมติว่ากบอำนาจน้องแป้งอะไรแบบนิกกี้อะไรแบบนี้ทุกคน เราเขาสามารถเขียนชื่อให้เราได้ เราจะมีคนเขียนชื่ออยู่ข้างๆ โอ้ยที่รัก น่ารักอ่ะ15 เหรียญ น่ารักอ่ะที่รัก15 เหรียญแล้วเขาก็เขียนชื่อให้เราได้
ก็เห็นบอก ครับผม
เป็น
แตกไหม
แตก
แตกแน่นอน
ที่รักรูปนี้น่ารักมากเลย แต่เขาเขียนชื่อให้เราได้นะที่รัก นี่เขาก็จะเขียนชื่อนี่ไงเขาก็จะเขียนชื่อแบบนี้ ทุกคนน่าสนใจไหม แล้วก็พิมพ์ชื่อให้เขา ร้านนี้ ทุกคน ลาคอสบอกเขาเรียกว่าลาคอสมั้งหนูว่านี่เสื้อแขนยาว มีโปโลมีหลายอย่าง ผมก็ไม่เคยมีเสื้อยี่ห้อเสื้อผ้ายี่ห้อนี้นะทุกคน มาดูนี่ บอกว่า2 อัน60 เหรียญเป็นเสื้อทีเชิ้ตธรรมดา มาดูนี่เสื้อกันฝนทุกคนสวยดี 50% off
โอ้ย
แต่ราคาเท่าไหร่อยากรู้ คือแบบว่าเราก็ไม่เคยนะเห็นที่เมืองไทยแบบว่าแพงมากแพงมากก็ไม่กล้าซื้อแหละก็ไม่กล้าซื้อหรอก เห็นไหม235 เหรียญก็มันแพงจริง
210โอ้โห
ก็มันแพงจริงยี่ห้อนี้ ลาคอสเนี่ย อ่านถูกหรือเปล่าถ้าไม่ถูกก็ขออภัย มันแพงจริงถ้าลดแล้ว 50% ก็ยังอยู่ที่100 กว่าเหรียญเลย ไป แค่เดินเข้ามา survey ดูเฉยๆดูรองเท้า ไปทุกคน รองเท้า
นี่ไหม
ไม่รู้สิ
ธรรมดา
แพงที่แบรนด์ไง หมวกก็ไม่ได้แพงไม่ได้แพงขนาดนั้นหมวกเท่าไหร่รู้ไหม นี่20 เหรียญเองไม่แพงหรอกหมวกซื้อได้ <laughs> หมวกนะซื้อได้แต่อย่างอื่นซื้อไม่ได้ แพงเกิน
195เหรียญ
อันนี้เท่าไหร่
109
ป๊าด195 เหรียญเสื้อตัวหนึ่ง
1933.
ใช่ไป ขอเดินเข้า Calvin Klein หน่อยสิ ทุกคนบอกว่า 70% off เนี่ย ไปดูซิเป็นยังไง Calvin Klein อยู่ที่ Calvin Klein ค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นแบบ คือใครเขาพูดถึง Calvin Klein ก็ต้องชุดนี้ นี่แบบนี้ทุกคน
แกปากพูดตลอด
จะมาซื้อข้าวร้านนี้แล้วกลับบ้าน มีหลายอย่างมาก เบอร์12อ้อยไม่ใช่ มีเนื้อ มีไก่ มีกุ้ง แล้วก็ผสมที่เราเอาผสมดีกว่า
สองอันบอก
เออ
อันนั้น
เอา beef กับ
เชม อ่าฮะแล้วอันนั้นอ่ะ
ข้าวแล้วก็กลับบ้าน <laughs> ไม่ได้อะไรอย่างที่บอกทุกคนกบก็ไม่ค่อยอยากได้อะไร อยากได้กระเป๋าตังค์ MCM นั่นแหละแต่ไม่มีก็เลยซื้อเสื้อของโปโลทุกคน เพราะว่าถือว่าซื้อไปเป็นแบบว่าวางไว้ต้นคริสต์มาสนะทุกคนเหมือนกับได้ของขวัญสักชิ้นหนึ่งแค่นั้นแหละ ก็ไม่ได้อยากได้อะไรเท่าไหร่ แล้วก็จะสั่งข้าวให้คุณอำนาจสั่งข้าว ก็มีนี่ด้วย แล้วก็คนทำงานอยู่ตรงนี้29 เหรียญค่ะทุกคน2เมนู แต่ปกติพวกเราก็จะมาซื้อร้านนี้แหละ เขาก็จะทำให้เราดูตรงนี้เลย มีขนมโดนัทด้วยนะทุกคนมีพิซซ่าอยู่ฝั่งนู้น นี้ก็จะเป็นร้านพิซซ่าทุกคนมีเยอะแยะมากมาย จะเป็นพวก Dairy Queen ไอศครีมต่างๆ food court นะคะ ลองเปิด
ตัวไหน
เปิดตรงนี้ โอ้อันนี้15 เหรียญอุ้ยได้เยอะเหมือนกันนะ อันนี้เป็นกุ้ง แล้วก็กุ้งแล้วก็เนื้อทุกคน อันนี้15 เหรียญปิดค่ะ ปิดได้ไหมคะ โอเคมา แล้วก็อันนี้ของคุณอำนาจเพราะเราจะแชร์กันนะทุกคน โอ้เนื้อก็น่ากินมาก หอมมาก โอเค บ๊ายบายค่ะ
หอมคล้ายไข่ทอดนะ
<laughs> โอเคทุกคนกดไปแล้วขอบคุณที่รับชมนะคะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ อากาศหนาวค่ะ ไปแล้วค่ะ ชูเครื่องบินมาแล้ว ได้มาแล้วค่ะ <laughs> 1 ชิ้น โอเคพอแล้ว <laughs>
ได้อะไรมาที่รัก
ได้ของค่ะ ได้ของสำหรับหนู
แน่นอน
แน่ค่ะ
แค่30 เยน
ฮะ
ได้30 เยน
อะไรไม่เข้าใจ
เนี่ย
หนูก็จะมาวางข้างบนนี้ นี่ คุณอำนาจก็มาเสียบไฟ ซานต้ามาแล้วโฮโฮโฮ โฮโฮโฮ โฮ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  ซานต้ามาแล้วโฮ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 